สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานในส่วนของเบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ ซึ่งในส่วนของเบราว์เซอร์ค่ะก็จะเป็นเครื่องมือที่จะพาเราเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆนะคะ หรือว่าทุกๆ ครั้งเวลาที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ต่างๆนะคะ คุณก็จะต้องทำการเปิดตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมานะคะ อย่างในคลิปวิดีโอนี้ก็จะแนะนำวิธีการใช้งานเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Google Chrome นะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วเบราว์เซอร์เนี่ยก็จะมีหลายค่ายแหละ ใครจะใช้ค่ายไหนก็แล้วแต่นะคะยกตัวอย่างเช่นจะมีเป็นFirefox IE นะคะ Opera อะไรพวกเนี้ยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นเบราว์เซอร์ Google Chrome ละกันนะคะ ปกติแล้วนะคะ ทันทีที่เราทำการเปิดตัวเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมานะคะ เราจะเจอหน้าตาประมาณนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ คุณจะเห็นเป็นช่องแถบสีขาวยาวๆ ตรงนี้เราจะเรียกมันว่าช่อง address bar นะคะ ช่อง address bar ตรงนี้มีเอาไว้สำหรับใส่ URL ของเว็บไซต์ที่คุณต้องการจะเข้าถึงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลในเว็บไซต์สนุก .com คุณก็จะต้องพิมพ์ URL ของเว็บไซต์สนุก .com นะคะ ในที่นี้ก็คือ www.sanook.com นะคะ ตรงนี้คือ URL นั่นเอง คุณก็พิมพ์ลงไป พอพิมพ์ URL ของเว็บไซต์ที่คุณต้องการจะเข้าถึงเสร็จแล้ว คุณก็กดปุ่ม enter ระบบก็จะพาคุณไปที่เว็บไซต์สนุก .com นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังมีอะไรหมุนๆอยู่ด้านบนตรงนี้ ให้เข้าใจว่ามันยังโหลดข้อมูลของเว็บไซต์สนุก .com เนี่ยลงมาไม่เสร็จก็ให้รอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นณตอนนี้เราอยู่ที่เว็บไซต์สนุก .com ใช่ไหมคะ สมมุติว่าทุกๆวันนะคะ เราจะต้องเข้ามาอ่านข่าวสารต่างๆ ในเว็บไซต์สนุก .com ใช่ไหมคะ เท่ากับว่าทุกๆวันเนี่ยคุณก็จะต้องมาทำการพิมพ์ URL แบบเนี้ยทุกครั้งเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีอะไรที่มันอำนวยความสะดวกให้ ก็คือเราจะเรียกว่าเป็นการ bookmark นะคะ การ bookmark ก็คือว่าเว็บไซต์ไหนที่คุณเข้าถึงบ่อยๆ คุณก็สามารถที่จะบันทึกเว็บไซต์อันนั้นเอาไว้ได้นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลามาพิมพ์ URL ใหม่ทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการ bookmark กันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการ bookmark นะคะณตอนนี้ที่เครื่องของเราเนี่ยมันยังไม่แสดงแถบ bookmark เลย ซึ่งแถบ bookmark อะค่ะมันจะอยู่ข้างใต้ มันจะอยู่ข้างใต้แถวเนี้ยค่ะ ณตอนนี้มันยังไม่แสดงนะคะ ถ้าเกิดว่าเบราว์เซอร์ของเราเนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วแล้วไม่แสดงแถบ bookmark เราสามารถที่จะเซตค่าให้เขาแสดงแถบ bookmark ได้นะคะ กรณีที่เราใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ ให้คุณไปที่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์ขีด3เส้นตรงนี้นะคะ ถ้าเอาเมาส์ไปวาง มันจะขึ้นข้อความคำว่ากำหนดค่าและควบคุม Google Chrome เราก็คลิกเข้าไป1ครั้ง พอคลิก1ครั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มองหาคำว่า bookmark นะคะ เอาเมาส์ไปวางที่คำว่า bookmark แล้วก็จะเจอแถบคำสั่งด้านนี้นะคะ ให้มองหาคำว่าแสดงแถบ bookmark อะค่ะ คุณก็คลิกที่ตรงนี้1ครั้ง แล้วเดี๋ยวแถบ bookmark มันก็จะแสดงนะคะ หรือคุณจะกด Ctrl Shift แล้วก็ B พร้อมๆกันทั้ง3ปุ่ม มันก็จะเป็นการแสดงแถบ bookmark ให้มันแสดงผลแค่นั้นเองนะคะณที่นี้เราจะคลิกตรงนี้ คลิกที่คำว่าแสดงแถบ bookmark อ่ะ ตรงนี้แหละค่ะ จะเป็นแถบ bookmark ละนะคะ ในส่วนของแถบ bookmark ตรงนี้นะคะ เอาไว้สำหรับเก็บเว็บไซต์อันไหนก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าคุณจะต้องเข้าไปเยี่ยมชมบ่อยๆนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาพิมพ์ URL ใหม่ทุกครั้งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการ bookmark อย่างง่ายๆเลยนะคะ วิธีการ bookmark ก็คืออันดับแรกนะคะ ให้ดูข้างหน้า URL ของเว็บไซต์นั้นๆยกตัวอย่างเช่น ตรงเว็บไซต์สนุก .com ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็น URL ใช่ไหมคะ ด้านหน้าตรงนี้คุณจะเจอเป็นไอคอนนะคะ ไอคอนเล็กๆ จะเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ จะอยู่ข้างหน้า URL เสมอ ให้คุณทำการคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายอะค่ะ ตรงไอคอนเล็กๆ ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำการลากเมาส์ทางด้านซ้ายค้างนะคะ แล้วค่อยมาปล่อยไว้ที่แถบ bookmark ปึ๊บ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นการ bookmark นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมติถ้าเราปิดเบราว์เซอร์ไปนะ แล้วเราก็เปิดตัวเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมาใหม่ทีนี้นะคะ ถ้าเราบอกว่าตอนนี้เราต้องการที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์สนุก .com เราก็แค่คลิกแถบ bookmark เว็บไซต์สนุก .com ตรงนี้ค่ะ คลิกเขา1ครั้ง ระบบก็จะพาเราไปที่เว็บไซต์สนุก .com ใช่ไหมคะเขาจะโหลดข้อมูลของเว็บไซต์สนุก .com ลงมาให้เราดูนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมคะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องพิมพ์ URL เลยนะคะ แต่ทีนี้นะคะ เวลาที่เราจะ bookmark อะไรอะไรลงไปก็แล้วแต่ค่ะ แนะนำว่าถ้าเรา bookmark เว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์เนี่ยมันจะทำให้พื้นที่ bookmark ตรงนี้มันเต็ม พอมันเต็มเสร็จปุ๊บนะคะ เว็บไซต์หลังๆที่คุณทำการ bookmark เนี่ยมันก็จะเต็มพื้นที่ตรงนี้ มันก็จะมองไม่เห็น แล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันก็จะรกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะ bookmark เว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์นะคะ เขาก็นิยมที่จะทำการสร้างเป็นโฟลเดอร์เอาไว้เก็บก่อนค่ะ นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างโฟลเดอร์กัน อันดับแรกเลยนะคะ เราเอาเมาส์ไปวางที่แถบ bookmark ตรงนี้นะ แถบยาวๆตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย เราจะเรียกว่าแถบ bookmark หมดเลยนะคะ แถบแบบนี้ เอาเมาส์ไปวางที่แถบ bookmark คลิกเมาส์ทางด้านขวา ก็จะมีคำสั่งเพิ่มโฟลเดอร์เห็นไหมคะ คลิกที่เพิ่มโฟลเดอร์ ทันทีที่คลิกที่เพิ่มโฟลเดอร์ก็จะเจอหน้าต่างตัวใหม่ตัวนี้ขึ้นมานะคะ เขาจะให้เราทำการตั้งชื่อโฟลเดอร์ ซึ่งชื่อของโฟลเดอร์คุณจะตั้งเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ สิ่งสำคัญก็คือว่าให้พยายามตั้งชื่อให้มันสื่อความหมายอะค่ะว่าโฟลเดอร์นี้คุณจะเอาไว้เก็บเว็บไซต์ประเภทไหนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโฟลเดอร์นี้เราจะเอาไว้เก็บเว็บไซต์สำหรับแจกภาพฟรีละกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตั้งชื่อโฟลเดอร์เป็นภาษาไทยแล้วกันจะได้จำง่ายๆพอเราตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการกดปุ่ม Enter ได้เลย หรือว่าคลิกที่ปุ่มบันทึกก็ได้นะคะปึ๊บระบบก็จะทำการสร้างโฟลเดอร์เอาไว้1โฟลเดอร์ใช่ไหมทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคลิกเมาส์เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราเพิ่งสร้างใหม่ มันจะฟ้องข้อความคำว่าว่างเปล่า เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการลากเว็บไซต์เข้าไปเก็บเลยนะคะก็จะประมาณแบบนี้นะคะ เราก็สร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเว็บแจกภาพฟรีเอาไว้สำหรับรวบรวมเว็บไซต์ที่ให้บริการแจกภาพฟรีนะคะ เอามาเก็บไว้ในนี้ จะมีกี่เว็บไซต์ก็แล้วแต่เอามาเก็บไว้ในนี้นะคะ เท่ากับว่าพื้นที่ด้านนอกตรงนี้มันจะไม่รกนะคะทีนี้เมื่อเราทำการสร้างโฟลเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะก็บอกไว้ก่อนว่าโฟลเดอร์มันสามารถสร้างซ้อนกันเข้าไปได้อีกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการที่จะสร้างโฟลเดอร์ซ้อนเข้าไปนะคะ หลักการก็คือว่าให้คุณเอาเมาส์ไปวางที่โฟลเดอร์ที่คุณต้องการสร้างซ้อนเข้าไปนะคะ ก็คือว่าเอาเมาส์ไปวางแล้วก็คลิกเมาส์ทางด้านขวา แล้วก็เพิ่มโฟลเดอร์อันนี้ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราจะตั้งชื่อมันว่า รวมเว็บแจกภาพฟรี เป็นเว็บของต่างประเทศนะคะเสร็จแล้วก็กดปุ่ม Enter หรือบันทึกเลย เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เช็คดูใช่ไหมคะว่าโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเว็บแจกภาพฟรีเนี่ยมันมีโฟลเดอร์ซ้อนอยู่จริงหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้เราสร้างไป แล้วก็คลิกเมาส์ไปตรงที่ชื่อโฟลเดอร์เว็บแจกภาพฟรีตรงนี้หนึ่งครั้งก็จะเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองมาทำการทดลองสร้างโฟลเดอร์อีกหนึ่งโฟลเดอร์นะคะณตอนนี้เราต้องการสร้างโฟลเดอร์ที่อยู่ด้านบนเลยนะคะ เราคลิกมาทางด้านขวา จะเจอคำสั่งเพิ่มโฟลเดอร์ ในที่นี้นะคะ เราต้องการสร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บรวบรวมเว็บไซต์ที่เป็นเว็บข่าวสารทั้งหมดนะคะ เราก็จะตั้งชื่อว่า เว็บข่าวสาร ตั้งชื่อโฟลเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มบันทึกปุ๊บ คุณก็จะได้โฟลเดอร์แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะต่อมานะ เดี๋ยวเราจะทำการเอาเว็บไซต์นั้นๆนะคะ เอามาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราได้สร้างเอาไว้นะคะ แนะนำว่าให้ New Tab ก่อนก็ได้นะคะทีนี้นะคะเบื้องต้นเราจะทำการเข้าไปที่เว็บไซต์ Pixabay ก็พิมพ์ URL ของเว็บไซต์ Pixabay ก่อนในครั้งแรก เพราะว่าเรายังไม่เคย bookmark เอาไว้เลยนะคะ เราก็พิมพ์ URL ของเว็บไซต์ Pixabay ก่อน แล้วก็กดปุ่ม Enter ระบบก็จะพามาที่เว็บไซต์ Pixabay นะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ Pixabay บ่อยๆนะคะ ทีนี้ทุกครั้งที่เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ Pixabay เนี่ย คุณก็ต้องพิมพ์ URL แบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ทุกครั้งแล้ว เราก็จะทำการ bookmark เก็บเอาไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเว็บแจกภาพฟรีนั่นเองนะคะ มาทบทวนวิธีการ bookmark กันนะคะ อันดับแรกก็คือว่าตรงนี้เป็น URL ของเว็บไซต์เว็บนี้ใช่ไหมคะ ด้านหน้า URL อะค่ะจะเป็นไอคอนนะคะ ให้คุณคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายที่ไอคอนที่อยู่ข้างหน้า URL แล้วคุณก็ลากคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายค้างนะคะ แล้วก็ลากมาปล่อยไว้ในโฟลเดอร์ที่คุณต้องการ นะคะ คุณจะวางไว้ในโฟลเดอร์ที่อยู่ข้างในก็ได้ จะวางไว้โฟลเดอร์ที่อยู่ด้านนอกก็ได้นะคะ แล้วก็ปล่อยแค่นั้นเอง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็กลับไปเช็คดูว่า เราได้ทำการ bookmark เว็บไซต์นี้ใส่ไว้ในโฟลเดอร์นั้นเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า วิธีการเช็คก็แค่คลิกเมาส์เข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นนะคะ เมื่อกี้เราวางไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่ารวมเว็บแจกภาพฟรีของต่างประเทศเนี่ยค่ะ เอาเมาส์มาวาง มันก็จะโชว์ข้อมูลเว็บไซต์ที่เราได้ bookmark เอาไว้ แค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำการปิดเบราว์เซอร์นะคะ เราก็คลิกกากบาทตรงนี้ไปปุ๊บก็จะปิดเบราว์เซอร์นะคะสมมติว่าเรากลับมาใหม่อีกหนึ่งครั้ง เราก็ดับเบิลคลิกไปที่ตัวเบราว์เซอร์ Google Chrome ทีนี้เราบอกว่าเราต้องการที่จะไปที่เว็บไซต์ Pixabay อีกนะคะ เราก็แค่คลิกมาที่ เว็บแจกภาพฟรีตรงนี้ เอาเมาส์มาวางแล้วก็คลิกเข้าไปที่ ชื่อ ของเว็บที่เราต้องการเข้าถึงก็คือตัวนี้ เห็นไหมคะ ระบบก็จะพาเราไปที่เว็บไซต์ Pixabay เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ URL นะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ละกันนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ย ทำงานสะดวกมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของวิธีการลบเว็บไซต์ที่คุณ bookmark เอาไว้นะคะหลักการง่ายๆเลย คุณต้องการจะลบเว็บไซต์ไหนที่ได้ bookmark เอาไว้ให้เอาเมาส์ไปวาง แล้วก็คลิกเมาส์ทางด้านขวาที่เว็บไซต์นั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของสนุก .com ใช่ไหมคะ คลิกมาทางด้านขวาก็จะมีคำสั่งลบ ก็คลิกคำว่าลบอะค่ะ มันก็จะหายไปแค่นั้นเอง นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะลองทำการ bookmark เว็บไซต์ข่าวนะคะ แล้วก็ครั้งแรกเราก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์นั้นก่อนนะคะ ยกตัวอย่างอันนี้เป็นเว็บไซต์ไทยรัฐนะคะ ทีนี้เราจะมาลองทำการ bookmark เว็บไซต์ไทยรัฐนะคะ เอาไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์รวมเว็บข่าวสารนะคะ หลักการเหมือนเดิม ตรงนี้เป็น URL ใช่ไหมคะ ข้างหน้า URL จะเป็นไอคอนแบบนี้ คุณก็คลิกเมาส์ทางด้าน ซ้ายที่ไอคอนตรงนี้ค่ะ คลิกเมาส์แล้วลากค้างมาปล่อยไว้ในโฟลเดอร์ที่ต้องการ ในที่นี้คือมาปล่อยไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเว็บข่าวสาร พอปล่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการเช็คว่าในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเว็บข่าวสารเนี่ย เราได้มีการ bookmark เอาไว้แล้วหรือเปล่า ก็คลิกเมาส์เข้าไปที่โฟลเดอร์เว็บข่าวสารปุ๊บมาแล้วเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าในโฟลเดอร์เว็บข่าวสารเนี่ย เราได้มีการ bookmark เว็บไซต์ ของไทยรัฐเอาไว้นะคะ1เว็บไซต์แบบนี้แค่นั้นเอง นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ จะพยายามทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์ให้กับ ทุกๆคนนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ